สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามารีวิวนะครับเจ้าตัวคันนี้ครับ คันนี้คือ CRV e:HEV นะครับ ES ซึ่งเป็นรุ่น G6 นะครับ แล้วก็ยังไม่ minor change เนาะคันนี้นะครับก็เป็นรถของพี่ฟิวที่เราที่กรุณาเรานะครับมาให้เรารีวิวกันเนาะแต่เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่ฟิวกันต่อ ก็ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวนะครับเจ้าตัวคันนี้กันครับ มาคุยกับพี่ฟิวนะครับว่านู่นนี่อะไรยังไงกับเจ้าตัว CRV คันนี้ ก็คือเจ้าตัว CRV e:HEV ES เอาอย่างแรกก่อน
อ่ะ
คันเก่าคือคันไหนพี่
คันเก่าก่อนหน้านี้เป็น Honda CRV Gen 4 2023 ครับ
ครับ ครับ ตัว 2,000 หรือ 2,400 ครับ
ตัวเครื่อง 2,000 เครื่อง 2,000 ขับ 4
อ่าครับ
ประมาณนี้
แล้วทำไมถึงเปลี่ยน
ทำไมถึงเปลี่ยนเนาะมันด้วยความว่ารถคันนั้นมันอายุมันเยอะละแล้วก็มัน10กว่าปีแล้วเนาะแล้วมันก็ถึงช่วงเวลาที่ซ่อมบำรุงค่อนข้างบ่อย
ใช่ ครับ ครับ มันก็เริ่มมีจุกจิกบ้าง
ใช่ถูกต้องเราก็เลยเอ้ยก็ได้เวลาเปลี่ยนดีกว่าที่จริงก่อนหน้านี้ก็จะรอถึงสิ้นปีแหละแต่ก็กลัวราคารถมันลดน้ำมันมันร่วงด้วยเราก็เลยอ่ะ
ครับ น่า ครับ ร่วงกว่านี้ครับ
เออขายดีกว่า
ครับผม
เออเป็นแบบนั้นดีกว่าง่ายกว่าอะไรอย่างงี้
อันก็ถามตอนที่พี่ฟิวจะเลือกซื้อรถอะ
อ่ะฮะ
ก่อนที่จะเป็น Finally แล้วเป็นคันเนี้ยพี่ มันถูกเป็นรถอะไรมาบ้างที่เคยคิดไว้ว่าเฮ้ย
เอาที่เล็งใช่ไหม
ใช่ที่เล็งไว้
ที่จริงอ่ะก่อนหน้าเนี้ยพอมันถึงยุคพอมันช่วงที่จะเปลี่ยนรถเนี่ยมันอยู่ในช่วงยุคที่คนนิยมรถไฟฟ้าเนาะรถไฟฟ้ามันมาเยอะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
มันเริ่มมาเยอะเรื่อยๆเราก็ไปดูตามงานมอเตอร์โชว์บ้างบอกเลยว่าใจเนี่ยบอกเลยว่าจะเล็งรถไฟฟ้าอย่างเดียวเลยตั้งเป้ารถไฟฟ้าอย่างเดียวเลยแล้วก่อนหน้าเนี้ยมันมีข่าวว่า
อ่า อ่า
CRV จะออกรุ่นใหม่พอมันออกมาปุ๊บแล้วก็ตอนนั้นยังก้ำกึ่งนะว่าจะ
ครับ CRV ออกใหม่คือรุ่นนี้ไหมหรือว่าโอเคครับ
ใช่ มันจะออกรุ่นใหม่รุ่นนี้พอเรารู้ข่าวละแต่พอมันเปิดราคาปุ๊บเราเห็นราคาครั้งแรกโหไม่ไหวว่าแพงไม่เอาบอกแฟนไม่เอา
ครับ 1.6 ล้าน 1.7 ล้าน
ไม่เอาเลยล้านหกล้านเจ็ดไม่เอาซื้อรถล้านกว่าบาทบ้าไม่เอาอะไรเงี้ยไม่เอาเดี๋ยวไปรถน้ำมันรถไฟฟ้าดีกว่าเทคโนโลยีเรายิ่งเราเป็น
อ่าครับ ดีกว่า
คนชอบเล่นกล้องเนาะ
ครับ
เล่นคอมเล่น gadget มือถือเราเป็นคนด้านนี้อยู่แล้ว
ครับ
เราก็ยิ่งอยากรถไฟฟ้าเพราะโหเห็นจอมันใหญ่เทคโนโลยีมันเยอะอย่างเงี้ยก็เล็งมาเลยทีเนี้ยพอมีงานมอเตอร์โชว์เมื่อปลายปี 2023 อ่ะ
ครับปีที่แล้ว
พี่แล้วเราก็ไปดูเราตั้งเป้าเลยว่าเห็นละที่เล็งไว้ก็จะมี BYD Seal U ที่เป็นข่าวตอนนั้นอยู่ตอนนั้นเป็นที่เป็นข่าวลือข่าวอะไรเงี้ยก็ที่เมืองจีนก็เป็นไฟฟ้าตอนนี้เป็นไฟฟ้าเนาะ
ครับ ครับ แต่สุดเข้าไทยเหมือนเป็นไฮบริด
เรา ใช่แล้วก็Deepal S07
ครับ
ทีเนี้ยก็ตั้งเป้าไว้2รุ่นนี้แล้วตอนหลังก็มีเกียร์โผล่ขึ้นมาหน่อยนึง
ครับ
ทีเนี้ยพองานมอเตอร์โชว์เราไปดูไอ Deepal S07 อ่ะโอ้ยถูกใจมากทุกอย่างคือดีมากคือแบบเหมือนเราหลงรักผู้หญิงคนใหม่อ่ะโอ้มันดูเช้งวับมันดูสวยแปลกตาโอ้ยมันดีดีหมดแล้ว
อ่า มาดูดีไปหมด ครับ
มันตอบโจทย์ว่าเราต้องการรถคันใหญ่
ครับ
เพราะว่า รถคือของพี่เนี่ยโจทย์คือที่เลือกสาย
ต้องไปได้ทั้งครอบครัว
ใช่มันต้องมีบางจังหวะที่ต้องนั่งกัน5คนอะไรอย่างเงี้ย 4-5 คนแล้วอยากให้ผู้เฒ่าผู้แก่นั่งสบาย
อ่า ครับ ครับ
เราก็เลยเล็งเป็นตัวนี้เลย
อืม
โอ้ตั้งป้อมมาเลยว่าเอาเลือกสีนะเจ้าที่พอสีอะไรเล็งไว้นั่นนี่แต่ตอนมอเตอร์โชว์ตอนปี
ครับ
2023 อ่ะเราก็ยังไม่มีโอกาสได้ลองเพราะต้องบอกว่าคนลองเยอะมาก
อ่า หมายถึงยังไม่ได้มีโอกาสได้ test drive
ใช่แต่ใครไปจับอะไรเงี้ยไปลองนั่งดูถูกใจ
ครับ
perfect ทุกอย่างพอล่วงเลยไงมอเตอร์โชว์มาปุ๊บตอนนั้นก็ตัดสินใจแล้วว่าอ่ะโอเคเปลี่ยนทีนี้เนี่ยเรามาเห็นว่าใกล้ๆบ้านอ่ะมีศูนย์ไอตัว
ดีพอ
Deepal อ่ะอยู่
แล้วอยู่ๆก็มีดีพอกำลังขับรถที่ตรงนี้
นี่โอ้จังหวะดีมาก
ใช่
ก็เล็งไว้ละว่าโอเคเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวนี้ละก็เลยโทรดูเบอร์โทรจาก Google Map แล้วก็โทรไปหาเขาว่าเราอยากลองรถ
ครับ อยาก test drive หน่อย
แต่โทรไป2 ครั้งไม่มีคนรับสาย
ครับ
เราก็คิดในใจว่าเอ๊ะมันไม่มีคนรับสายอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เอ๊ะยังไงดีวะแบบแล้วตอนนั้นก็อ่านเยอะเลยโอ้มันช่วงล่างมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ใจเรายังไม่เปลี่ยนนะเราก็คิด
อ่า แต่เรายังหนักแน่นอยู่
ใจหนักแน่นอยู่เสร็จแล้วมันโทรมันไม่ได้ test drive สักทีอะไรเงี้ยเราก็ไม่กล้าซื้อไม่ test drive ไง
ครับ
ทีเนี้ยก็จังหวะวันนั้นมาเจอเฟิร์สพอดีไอ้ที่เรานั่งคุยกันน่ะ
ไปได้กินข้าวกัน
ก็จะมีอาร์ตอีกคนนึง
ใช่
อย่างอาร์ตซื้อก่อน
ซื้อซีวิกไปแล้วรีวิวไปแล้วดูกันได้
ไอคนนี้เนี่ยกลับไปถามอาร์ตเลยว่าเฮ้ยทำไมเอ็งซื้อรถน้ำมันวะ
เออ
ในยุคนี้ทำไมซื้อซีวิกว่าไม่ซื้อไฟฟ้าเนี่ยคุยกับอาร์ตบอกโอ้นั่นพี่ผมเงื่อนไข1
อ่าครับ
2 3 4พอเราฟังปุ๊บอะเราก็มาคิดถึงตัวเราว่าว่ะเราก็ไม่ใช่คนขับรถเยอะ
ครับ
คือต่อวันต่อเดือนต่อปีระยะทางไม่ได้ขับเยอะวันหนึ่งอ่ะขับแค่เฉลี่ยทั้งเดือนอ่ะวันละวัน20 กิโล
เดือนหนึ่งพันนิดๆกิโล
แล้วพอคุยกับเฟิร์สบอกเนี่ยรถไฟฟ้าถ้าเกิดเราขับไม่เยอะนะพี่นั่นนู่นนี่มันก็ส่วนต่างเราก็คิดดูมันก็ไม่ได้มันก็ประหยัดแหละมันไม่ใช่ไม่ประหยัดมันก็ประหยัดแหละแต่ความประหยัดของมันน่ะยังไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เราจะเสียไปเช่นเติมน้ำเราอยู่คอนโดเราไม่ได้ชาร์จไฟบ้านเพราะงั้นโอกาสที่จะประหยัดถึงขั้นสุดอ่ะมันไม่สุดอยู่แล้วแหละ
ใช่ ใช่ใช่
มันไปเติมปั๊มเนาะ
ใช่ครับ
สองคือเวลาเดินทางเนี่ยเราเองยังไม่ได้มีการลองปรับตัวเช่นไปรอคิวชาร์จหรืออะไรก็ตามแต่แล้วอย่างสุดท้ายคือที่บ้านด้วยความว่าอยู่ในเขตที่มีโอกาสน้ำท่วมสูงไม่มีโอกาสแหละมันท่วมแล้วตกก็ท่วมตกก็ท่วมเราก็แค่เราตอนนั้นเราไม่ได้ศึกษาอะไรเรารู้แค่ว่ารถไฟฟ้ามันโดนน้ำมากก็ไม่ดีหรือว่ามันน้ำมันสูงก็ไม่
ครับ
work อะไรเงี้ย
อ่าครับ
ถึงแม้เขาจะเคลมเรื่องทรงเรื่องซีลมานะเราก็อ่ะเอาไงดีวะสุดท้ายตัดสินใจก็ไปซื้อ CRV มาแบบต้องใช้ว่าแบบกึ่งงงๆ
อ่า
เพราะเราก็ไม่ได้คิดว่าจะซื้อแต่แรกไง
<laughs> เพราะตอนนี้เราป้ายยาไปกัน
เราก็
มายินดีกับความเป็น eHEV ครอบครัวกันครับ
ใช่เอาจับมือก่อน <laughs> พอซื้อมาแล้วก็ว่ะมันก็ถูกอย่างที่เฟิร์สพูดอย่างที่อาร์ตพูดหรืออย่างที่เราคิดไว้คือว่าเอาความเป็นจริงแล้วอ่ะประหยัดแค่นี้เราก็
จับมือจับมือ
happy ละด้วยความที่เราขับรถมาจากรถอายุ10 กว่าปีเนาะพอมันเปลี่ยนรถหนึ่ง
อืม
generation เนี่ยถ้า
มันเปลี่ยนเยอะจริง
จะ2 generation มันเปลี่ยนเยอะจริงๆเยอะจะรู้สึกว่าตรงนี้ก็ happy แล้วอะไรเงี้ยประมาณนี้แหละเรื่องราวทั้งหมด
ๆครับผม ด้วยความที่พี่ฟิลซื้อตัว eHEV ใช่ไหมครับ มันมี2รุ่นย่อยคือ ES กับ RS ทำไมถึงเลือกตัว
ใช่
ES
เอางี้ว่าโจทย์เราคือความประหยัดเพราะว่า
ครับ
คันเก่าเนี่ย CRV โดยพื้นฐานคนรู้แล้วรถน้ำหนักมันเยอะ
อืม
แล้วรถมันเก่า
มันไม่มีทางประหยัดน้ำมันได้อยู่แล้ว
คันเก่าเนี่ยวิ่งแค่10กิโลลิตรก็เก่งละส่วนใหญ่ที่8ที่9ในเมืองนะ
ครับ ครับ
ต่างจังหวัดก็แทบจะไม่เห็นเลข11เลยอะน้อยมากเพราะฉะนั้นเราจะตั้งธงว่าถ้าเราจะต้องซื้อรถคันใหม่ที่แน่ต้องจ่ายผ่อนแพงขึ้นอยู่แล้ว
อืมครับ ครับ
แล้วเราจะต้องเปลืองน้ำมันอีกเนี่ยเราจะไม่เอาเราจะเอารถที่ประหยัดเพราะฉะนั้นเราก็เลยดูว่าเอ๊ะ RS หรือ ES ดีเพิ่งเราก็ศึกษามาเขาก็บอกว่าตัว RS กับ ES อ่ะมันก็มีความประหยัดที่ต่างกันเพราะขับ 4เนาะน้ำหนักตัวรถ
อืม ขับสี่ขับสองคันนี้ขับสอง
ใช่ แล้วก็นั่นนู่นนี่แล้วก็อ่ะเอาประหยัดเอา ES ละกัน
ครับ
เน้นประหยัดไว้ก่อนนี่แหละคือเหตุผลที่เรา ES
แต่เรื่อง option อะไรต่างๆก็ไม่ได้รู้สึกว่า
ตอนแรกไม่รู้สึก
นิดขนาด
แต่พอเอ๊ะซื้อไปอยู่ๆไปเอ๊ะไอ้นี่ก็ดีว่ะไอ้นั่นก็ดีมาคิดอีกทีเอ๊ะตอนจะซื้อเนี่ยเงินผ่อนต่อเดือนเนี่ยต่างกันพันกว่าบาทนะเอาต่างกัน
ครับ อ่า
2,000 นะตีกลมๆ
ครับต่างกัน 100,000
มันก็ ตามตัวเลขคือ140,000แต่ว่าตามจังหวะผ่อนดอกเบี้ยก็คือต่างกัน 2,000
ครับ
เราคิดเอ๊ะ เราคิดผิดคือมันมีความลังเลอยู่แล้ว
หรือให้มันจบๆไปเลยดี
ใช่แต่เราอ่ะชอบล้อ RS
อ่า
เราชอบล้อ RS แต่ส่วนอย่างอื่นเราไม่ได้อินพวกขับ4แล้วก็ไม่ได้อินเพราะเราเป็นคนขับรถไม่รู้สึกเรื่องขับ4ขับ2อ่ะเป็นคนไม่รู้เรื่องขนาดรถคันเก่าขับ4นะอันนี้ขับ2ก็ไม่รู้สึกว่ายังไง
ครับ ครับ ต่างกัน
แล้วเราก็ไม่ได้คนขึ้นเขาขึ้นดอยประจำอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยตัดใจว่าแต่แอบมีความเสียดายนิดหน่อยแต่พอมานั่งคิดดีรวมๆก็ช่างมันไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็คิดว่าเอาประหยัดไปตั้งต้นเพราะ CRV Gen เนี้ยมันดีอย่างคือของหลักที่เขาให้อ่ะมันแทบจะเหมือนกันหมดเลย
มันค่อนข้างครบAdaptive Cruise Control ให้ Sunroof ให้
ใช่มีหมด Sunroof Adaptive Cruise Control เนี่ยมีหมดทุกอย่างที่มันเหมือนกัน
LaneWatch
Lane Watch มีให้ Lane Watch นี่ก็เป็นประเด็นที่คนในคลับเขาก็พูดกันเยอะ
พี่อาร์ตฝากมาบอกว่ามาจับมือสมาคม LaneWatch กันครับ <laughs> พี่อาร์ตบอก
<laughs> คือ Lane Watch เนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็นอาจจะเป็นความโชคดีอย่างที่ว่าเราไม่เคยมี
ครับ
แล้วเราไม่เคยใช้
อืม
ตอนนี้เรามีเราก็ไม่ได้ดีใจว่ามันมีแต่ว่าไม่ใช้ก็ได้แล้วก็เลยปิดทิ้งก็ไม่ได้ใช้มันเลย
ครับ อ่าครับ
ความคมชัดอะไรมันไม่ได้ก็ตามที่เขาว่ากันไปประมาณนั้น
แล้วก็ตอนนี้พี่ฟิลแต่งอะไรคันนี้ไปบ้าง
ที่จริงเป็นคนขับรถไม่ค่อยแต่งเลยจริงถ้าจะเปลี่ยนจริงๆก็แค่เปลี่ยนเฉพาะสีหูกระจกข้างให้เป็นสีดำ
ครับ ปกติเป็นสีเดียวกับตัวรถ
เหมือนตัว RS ใช่สีขาวเหมือนตัว แล้วก็ที่เหลือก็มีภายในก็ใส่ของนิดหน่อยไม่มีอะไรคือเป็นของแปะๆติดๆอ่ะไม่ใช
ครับ จุกจิก่
ของชิ้นใหญ่อะไรไม่ได้ทำไปเลยเพราะตัวรถเดิมๆต้องแล้วว่าเขาทำมาดีอยู่แล้ว
อ่า ครับ ครับผม
มีครบแล้ว
ได้ก็น่าจะประมาณนี้แหละครับกับการคุยกันเบื้องต้น เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกันแล้วก็ภายในกันครับก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบคันนะครับของเจ้าตัวคันนี้กันอาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับคันนี้เป็นคันที่ผมรู้สึกว่ามีความเหลี่ยมสันนะครับค่อนข้างจะเยอะมากสำหรับ
ใช่
CRV Gen 6 ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ Honda ซึ่งถ้าเป็นพวกแบบ Racing หน่อยก็จะเป็นสีแดงใช่ป่ะแต่คันนี้ด้วยความเป็นไฮบริดเนาะก็จะเป็นมีความสีฟ้านะครับตรงนี้มีกล้องรอบคันให้มีไฟนะครับโปรเจคเตอร์แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวไฟหน้าเนาะมีเซ็นเซอร์ข้างหน้านะครับจำนวน4จุดนะครับคันนี้เป็นสีขาวเนาะแล้วก็คันนี้นะครับเป็นล้อขนาด 18 นิ้ว ผมว่าลายก็สวยอยู่นะ คันนี้สิ่งที่ทำเพิ่มเข้ามานะครับก็คือเจ้าตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะกระจกมองข้างปกติมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแต่คันนี้นะครับไป wrap มาผมว่าก็สวยดีนะ แนะนำว่าใครซื้อตัว ES นะครับก็ลองดูกันได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นที่เปิดเนาะแบบ keyless นะครับคือถ้าเราไม่มีกุญแจหมายถึงไม่ใช่ไม่มีกุญแจนะคือถ้าเรากุญแจอยู่ใน กระเป๋าอะแล้วก็สามารถนะครับเดินเข้ามาเปิดได้เลย โดยที่เราไม่ต้องแบบมากดตรงกุญแจอะไรอย่างนี้นี่อันนี้ฝาน้ำมันนะครับ ก็สามารถนะครับใช้ได้ถึงเจ้าตัว E20 นะครับที่เป็นเจ้าตัวเบนซินนั่นเองครับนี่ข้างหลังเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอะไรยังไง คันนี้ข้างหลังนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนะครับ มีโลโก้ eHEV ให้ มีกล้องนะครับรอบคัน แล้วก็มาดูที่เก็บของด้านหลังกัน ที่เก็บของด้านหลังนะครับ ก็ต้องบอกว่าจากคนที่ใช้ออร่าอยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่าลึกนะ ลึกพอสมควรเลย เท่าที่สังดูน่าจะประมาณ 600 ลิตรนะครับ แบบดูแบบเร็วๆเนาะ มีที่ห้อยของนะครับ แล้วก็มีตัวที่จุดบุหรี่มาไว้แบบทำนู่นทำนี่ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ระบายแบตเตอรี่นะครับเจ้าตัวระบบไฮบริดนั่นเองครับ ซึ่งจริงๆ คันนี้มีเจ้าตัว walk away เวลาที่เราเดินออกไปใช่ปะมันก็จะปิดให้ออโต้ หรือแต่เสียดายก็คือคันนี้มันจะไม่มีเจ้าตัว kick sensor เว้ยอ๋อมีนะครับ <laughs> มีนะครับ ผมไปดู TikTok ช่องหนึ่งมาเขาบอกไม่มีนะครับแต่มีนะครับ มีที่ใบปัดน้ำฝนหลังนะครับ ซึ่งรถห้าประตูควรมีทุกคันนะครับหลักๆก็ประมาณนี้แหละไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวให้ดู กว้างๆเลยสำหรับด้านหลังนะครับก็พูดไงเดียมันก็จะมีความยาวด้วยความที่เป็นรถระดับแบบ C-SUV ใช่ป่ะ มันก็จะมีความใหญ่อยู่นะครับ ประมาณนี้ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ภายในรถเนาะเจ้าตัว CRV กันแล้ว หลักๆ ก็ค่อนข้างจะเหมือนนะครับกับเจ้าตัว HRV ผมเลยไม่ได้มีความแตกต่างกันเยอะแยะนะครับ ให้ดูหน้าจอกันก่อน หน้าจอตัวนี้ขนาดประมาณ 10 นิ้วนะครับ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay ที่เป็นเจ้าตัว Wireless สามารถทำงานได้แบบ perfect อะดี แล้วก็ลื่นไหลนะครับ ไม่ดูแย่เหมือนรถผมอะ คือมันก็ตามราคารถแหละที่มันควรจะเป็นนะครับ แล้วก็ให้ดูต่อตรงนี้อารมณ์ส่งกำลังเอ่ยการแสดงผลเอ่ยนะครับ คือทำได้ดีมากนะครับ ตรงนี้สามารถแสดงนะครับ ทุกอย่างได้ดีมากๆเลย นี่ประมาณนี้ ทุกอย่างลื่นไหลนะครับ แล้วก็กดได้โอเคมากๆ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการแสดงสถานะนะครับ ของเจ้าตัวรถก็สามารถนะครับ กดนู่นนี่กดนี้ได้เป็นปกติเลยนะครับ นี่ก็ทำไมนะครับ เสียงเพลงก็คือถ้าอย่างรถผมอ่ะมันจะไม่มีความพูดไงเดียไม่มีความขนาดเนี้ยผมรู้สึกว่าอันเนี้ยฟีเจอร์นะครับ ด้านหน้าจอตรงกลางอ่ะมีความเยอะกว่ามากๆเลย อันนี้ค่อนข้างจะชื่นชมนะครับ USB นะครับ ตรงนี้ก็อ่ะด้านซ้ายนะครับ ควบคุมพวกความบันเทิงต่างๆนะครับ เปลี่ยนเพลงนู่นนี่ แล้วก็นี้นะครับ ควบคุมเจ้าตัว Adaptive Cruise Control Feeling หนังต่างๆ ผมว่าทำงานได้ดีเลยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นบุนุ่มนะครับ แม้ว่าจะไม่นุ่มเท่าไหร่ แต่ก็เรียกว่าบุ
สัมผัสแบบ soft
แต่ก็ยังเรียกว่าบุนุ่มได้แหละ แล้วก็ตัวนี้มีกล้องรอบคันนี่ ก็ค่อนข้างจะคมชัดนะครับสมกับราคา1.5 ล้านไม่เหมือนกับ HRV ที่ราคาอยู่ประมาณ ล้านหนึ่งแล้วก็คุณภาพไม่ได้เลยนะครับ มี wireless charge ให้ ตรงนี้มีช่อง USB-C นะครับ มีช่อง USB-A ให้ ก็ค่อนข้างจะครบ Drive Mode ตรงนี้ฮิวนะครับ ค่อนข้างครบครันมากๆ แล้วก็อันเนี้ย ผมนั่งเบาะนั่งค่อนข้างจะใหญ่นะแล้วก็นั่งสบายมากๆคือเรารู้เลยว่าถ้าเราขับนานๆอ่ะเราจะไม่มีปัญหาอะไรเลยอ่ะคือนึกออกปะไม่รู้จะอธิบายยังไงคือมันนั่งสบายแล้วก็ผมคิดว่าด้วยลักษณะเบาะแบบนี้แล้วก็ถามพี่ฟิลมาแล้วอ่ะไม่น่ามีปัญหาอะไรครับกับการขับรถระยะยาวคือไม่น่ามี
การเมื่อยล้า
อาการปวดเมื่อยใช่นั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้ให้ดูอีกอันนึงอันนี้ก็คืออันนี้หน้าปกติใช่ปะเราสามารถกดไปเลยวัดได้ซึ่งเรารู้สึกว่าคุณภาพมันแย่มากเลยครับ
เหมือนตอนลืมจ่ายเน็ตโทรศัพท์ดู YouTube อะ
นั่นแหละนิดนึงนะครับประมาณนี้แต่กล้องรอบคันสวยนะ
อ่ากล้องรอบคันเนี่ย
คือไม่ คือกล้องรอบคันเราไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่เลยอ่ะคือรู้สึกว่ามันดีดีจริงๆนะครับ
แต่อันเนี้ยกังวลอย่างเดียวคือนานๆไปอะ
ฝุ่นแน่นอน
ฝุ่นไม่พอคือมันบางอาจจะหักได้เลย
อ๋อว่ะแต่มันแข็งอยู่นะอ่ะยุบไปนิดนึงแต่คิดว่าในระยะแบบ3
ใช่
ปี 5 ปีไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับข้างหน้าเดี๋ยวผมไปนั่งข้างหลังแล้วเดี๋ยวให้ปูนถ่ายกลับมาก็ตอนนี้เรามานั่งหลังนะครับของคันนี้ก็ถือว่าสบายนะแต่ผมว่าไม่ได้ต่างจากแคทเท่าไหร่หรือคิดว่าไง
พื้นที่อ่ะมันอาจจะเหลือเยอะกว่าด้วยความที่ว่ามัน
คือเอางี้เรารู้สึกว่าไอตัวรองน่องอ่ะมันยาวกว่า
เออ
แต่ไอ legroom อ่ะไม่ได้ยาวกว่าอะไรประมาณนี้นั่งสบายแล้วก็ตัวนี้จริงๆคือสามารถปรับเอนได้ถึงประมาณนี้ ก็คือนอนได้อ่ะ
นั่นคือ สำหรับคนนั่งหลัง
ใช่แต่มันนั่งสบายแล้วก็ปรับได้ค่อนข้างโอเคแต่ปรับขึ้นยากอยู่นะครับไม่ได้ปรับขึ้นง่ายอะไรเงี้ย มีที่วางแขนตรงนี้ให้ดูนะครับตรงนี้มีแอร์หลังให้ซึ่งมืดมากๆเลยตอนนี้นี่นะครับมีแอร์หลังให้มี USB ให้อีก2ช่องประมาณนี้ครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นลายไม้เลยนะครับก็โอเคนะถือว่าสมเหตุสมผลนะครับรู้สึกว่า คุ้มค่ากับการจ่ายประมาณ 1,500,000 บาทมากๆไม่รู้สึกว่ามัน overprice นะครับหรือว่ามันอะไรเลยถือว่าเป็นรถที่CRV มันทำได้ได้สมราคามากกว่า HRV เยอะเลยครับประมาณนั้นครับต่อไปที่เราจะมาพูดถึงกันครับพี่ฟิล
อ่า
ก็คือในด้านของสมรรถนะความปลอดภัยคันนี้เครื่องหลักๆก็คือเครื่อง 2,000 ไฮบริดนะครับ ผมจำแรงม้าไม่ได้ประมาณเกือบ200ไหมถ้าผมจำไม่ผิด 170 200
ใช่ น่าจะประมาณนะ เป็นคนไม่จำสเปคพวกปลีกย่อยเลยอะเพราะว่าเราก็แบบว่าไม่ค่อยได้มองตรงจุดนั้นอะ
ครับก็แต่ถ้าถามเอางี้เอา
ที่
feeling เลยหลักๆคันนี้พี่ฟิลว่าอืดไหม
ไม่อืด
เทียบกับคันเก่าที่เป็น 2.0
โอ้โห คือเราเป็นคนเน้นประหยัดอะไอตัวคันเก่าอะเราขับโหมด
ครับ
econ ตลอดอะ
ครับ
พอเน้นประหยัดมันก็จะมีจังหวะที่เร่งแซงได้ช้าบ้าง
อ่า
แต่เจ้าตัวเนี้ยตอนรับรถมาครั้งแรกขับ normal ก็ปื๊ดป๊าดดีปกติ
ครับ ครับ
ตอนหลังก็เลยมาลองขับ econ ดูว่าประหยัดขึ้นไหมก็ประหยัดขึ้นแต่สิ่งที่แปลกคือประหยัดแต่ก็ไม่อืดแฮะ
อ่า
ก็คือจังหวะเร่งแซงจะเป็นจะต้องไปเหยียบอย่างเงี้ยก็ยังพุ่งยิ่งกว่าตัวเก่าอีกด้วยซ้ำไป
ครับ ครับ
ยิ่งพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บอะเราไม่รู้สึกเลยว่ามันอืดอะพอเป็น econ อะก็ขับปกติเลยสั่งได้ดั่งใจจะเลี้ยวซ้ายแล้วอ๋ออีกอย่างหนึ่งด้วยความต้องพูด
อืม
ต้องพูดออกตัวไว้ก่อนว่าเราเป็นคนไม่ได้ขับรถเร็ว
อ่า
สมัยก่อนอะขับรถเร็วจริงแต่สมัยตั้งแต่ขับ CRV มาเนี่ยไม่เคยขับเร็วเลย
ครับ
ก็คือขับจะอยู่ตรงเนี้ยถ้าเกิดชีวิตประจำวันก็คือขับตามจังหวะรถว่าง
แล้วก็ส่วนใหญ่พี่ฟิวขับในเมือง
ใช่
ก็คือไปรับส่งแฟนสนามบิน
ก็มีรับส่งบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ไปข้างนอกบ้างส่วนใหญ่อะผมจะขับอะคันนี้ไม่เคยขับเกิน110เลย
ครับ อ่าครับ
พอเราไม่ได้ขับรถเร็วนานอะพอขับรถ110อะมันก็ดูเร็วนะสำหรับเราอะแล้วเราจะไม่มีจังหวะไหนที่จะขับได้เร็วกว่านั้นเราก็เลยขับประมาณช่วงมาเนี้ย
อืม ครับ แต่คืออ่ะสมมุติพี่ฟิวต้องการเร่งแซงจบไม่มีปัญหาอะไรเลย
ไม่เป็นปัญหาได้หมด
ครับ
แบบดังใจไม่มีแบบจังหวะต้องมานั่งลุ้นอะไรเงี้ย
ผมไปดูข้อมูลมาเพิ่มละตัวนี้คือ207แรงม้า
อ่า
ก็ถือว่าแรงมากๆนะครับเรื่องอีกเรื่องนึงที่อยากถามเพิ่มเติมก็คือเรื่องของแบตเตอรี่
อ่า
คือผมอาจจะหงุดหงิดมากของตัว HRV
อือฮึ
เพราะว่าเจ้าตัว HRV อ่ะมันด้วยความแบตมันเล็กจริงๆคันนี้ก็เล็กเหมือนกันแหละ
อืม
มันจะ generate แล้วก็ เครื่องยนต์มันติดบ่อยมากพี่ฟิลรู้สึกรำคาญบ้างไหม
ไม่รู้สึกเลยฮะ
ไม่รู้สึกใช่ไหมครับ
ไม่รู้สึกเลยถ้าเอายิ่งขับอย่างเงี้ยไม่รู้สึกเลยว่าแบตตัวแบตไอตัวปั่นไฟอ่ะ
ครับ
ปั่นตัวไหนไม่รู้
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดจอดนิ่งๆแล้วมันหมดจังหวะแบตมันหมดแล้วมันปั่นอ่ะได้ยินเสียงแต่ก็ไม่รำคาญอะไร
อืม อ่าครับ
แต่ต้องเหมือนจะบอกว่ารถเรามาจากรถเก่าอ่ะซึ่งรถเก่ามันก็มีเสียงดังเครื่องยนต์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วเพราะงั้นไอ้ตัวนี้ก็เงียบไปกว่าเดิมเยอะถึงแม้ต่อให้ตัวมอเตอร์มันทำงานอ่ะแบตเตอรี่อ่ะมันก็ยังเงียบแต่ว่าพอไปอยู่ข้างนอกอ่ะแล้วฟังเสียงรถเข้ามาอยู่ข้างนอกแล้วฟังเสียงรถตัวเองอ่ะ
ครับ อยู่แล้ว ครับ ครับ อืม
ก็ดังนะแต่ก็ดังในปริมาณที่ไม่ได้รู้สึกแบบว่าแตกต่างหรือแปลกอะไร
ครับ แค่ ก็คือหลักๆคือไม่ได้รู้สึกว่ามันดังกว่าคันเก่า
ถูกต้อง
ประมาณนั้นดีกว่า
นี่แหละมันเป็นถึงจุดว่าเราซื้อรถ10 ปีไงถ้าเราเปลี่ยนทุกๆ3-4
อ่า
ปีอะมันอาจจะมีความรู้สึก
ไม่ได้เอฟเฟกต์ขนาดนั้น
นิดนึง ใช่ใช่ใช่
ครับผมแล้วก็เรื่องความปลอดภัยคันนี้เอาจริงๆต้องบอกปัจจุบันอ่ะ Honda มีความใส่ระบบความปลอดภัยเยอะมาก
อืม
Honda Sensing เอยทุกอย่างเอยเลยปกติพี่ฟิวใช้อะไรตัวไหนบ้างไหมครับ
ปกติก็คือสมัยตอนแรกมาคือช่วงเดือนแรกเปิดเต็มทุกอย่างตอนหลังก็มีเปลี่ยนพวกเลน keep lane ออกเพราะว่ามันจะมีผลเวลาเนาะเวลาจะต้องแซงแบบด่วนอะไรเงี้ย
อ่า อ่าใช่ครับ
มันก็จะ มันจะบังคับพวงมาลัยเราก็จะลำบากมันก็เลยปิดตรงนั้นไป
ใช่ ฝืนๆหน่อย
ใช่ใช่เราก็ปิดตรงนั้นไปแต่พวกระบบความปลอดภัยต่างๆทั้งระบบช่วยเบรกต่างๆก็คือดีหมดอ้ออีกอย่างหนึ่งที่เพิ่งพยายามจะปิดบ่อยๆแล้วเคยใช้แล้วมีปัญหาอยู่2
ครับ
ครั้งอย่าใช้ว่ามีไม่ใช่มีปัญหาหรอกมันเป็นระบบของมันเองคือระบบช่วยเบรกอัตโนมัติอ่ะ
อ่าครับ
มันไม่เหมาะกับบ้านเราเวลาซอยแคบๆมันเคยมีอยู่2 ครั้งที่มันเบรกหัวทิ่มเลยทั้งที่มอไซค์อ่ะมันอาจจะมันก็ไม่เรียกว่าตัดหน้าหรอกเขาก็ขับปกติมันจะมีบ้านเรามันชอบแทรกอยู่แล้วไงโดยปกติของนิสัยบ้านเราอ่ะ
อ่า ก็มีอาจจะเปลี่ยนเลนบ้างอะไรบ้าง
ใช่ รถมันช่วยเบรกทีนี้มันเบรกแรงจัดมันเบรกจนหัวเราทิ่มอ่ะ
ครับ
ซึ่งเราก็จะกลัวว่าข้างหลังจะชนเราเพราะงั้นเราจะตัดปัญหาว่าถ้าไม่ลืมเราจะปิดระบบนี้ทิ้งเลย
ครับ อ่าครับ
เพราะว่ามันก็ช่วยแหละแต่เพียงแต่ว่าจังหวะที่รถมันตัดสินใจเนี่ยเราก็ยังมองว่าเราเบรกเองได้อยู่
คือถ้ามันอยู่นอกเมืองขับไฮเวย์อะเราโอเคนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าแบบอยู่ในเมืองที่มอไซค์มีความวุ่นวายไปหมด
ในซอยอ่ะ
เราอาจจะปิดไว้ดีกว่า
คือมันช่วยเราเบรกก็จริงอ่ะแต่ข้างหลังไม่ช่วยเบรกไง
ครับ
เรากลัวข้างหลังจะมาทิ่มเราเพราะมันเคยมีกรณีเกือบละเกือบมอไซค์หลังจะชนแล้วเหมือนกัน
ครับ
อันนี้ก็เป็นจุดข้อสังเกตที่ว่าแต่ละคนใช้ก็อาจจะต้องระวังตรงจุดนี้หน่อยแต่ว่ารถแต่ละคันก็จะมีแนวความคิดหรือ
อืม
AI ไม่เหมือนกันนะก็อาจจะแตกต่างกันไป
ใช่ใช่ครับใช่ประมาณนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่อยากคุยกับพี่ฟิลก็คืออัตราสิ้นเปลืองคันนี้คือด้วยความที่หนึ่งโอเค
ประมาณนี้ โอ้
eHEV เป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะประหยัดน้ำมันอยู่แล้วแต่ต้องยอมรับตรงนี้เนาะแต่ใดๆ CRV ก็เป็นรถที่ขนาดไม่เล็กไม่เล็กก็เลยแบบอยากมาถามพี่ฟิลว่ากับเครื่องไฮบริดขับ2วิ่งได้ประมาณเท่าไหร่อันนี้ผมใช้เบื้องต้นนะครับตอนนี้พี่ฟิลขับมาทริปนี้ขับมา60กิโลอัตราสิ้นเปลือง20โลลิตรนิดๆนะ
ใหญ่ ใช่ใช่
ตามมาตรวัดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ปกติวิ่งได้ประมาณไหนบ้าง
โดยปกติคันนี้ถ้าแย่สุดๆนะอยู่ประมาณ
ใน condition ต่างๆครับ
16-17 กิโลลิตร
นี่คือแย่แล้วนะ
แย่นะใช่แต่ถ้าเกิดกลางๆก็ประมาณ 18 18 กิโลลิตรแต่ถ้าเกิดสมมติว่าดีมากๆก็คืออย่างวันนี้20-21
ครับ ครับ
กิโลลิตรอันนี้ตามหน้าปัดนะเพราะงั้นแต่จุดสังเกตคือถ้าเราเติมน้ำมันและคำนวณจากอัตราสิ้นเปลืองในการเติมเข้าไปอ่ะ
ครับ ทั้งถัง
ถ้าหน้าปัดเท่าไหร่ให้ลบ1กิโล
อืม
เพราะงั้นที่แย่ที่สุดที่เคยทำก็จะประมาณ15-16กลางๆก็คือ17 18 19 ดีสุดก็20ประมาณนี้ไม่เกินนี้ซึ่งถือว่าดีกว่าที่คิดไว้มาก
ครับ อืม ซึ่งถ้าเทียบกับรถคันเท่าเนี้ย
ใช่
ผมว่ายากมากๆที่จะมีรถคันไหนประหยัดเท่านี้อ่ะ
ถูกรถคันใหญ่น้ำหนักเยอะ
ใช่ครับรถน่าจะมี2
โอ้โห
ตันไหมพี่
น่าจะถึงนะน่าจะมีโอกาสถึงนะเพราะรถมันคันใหญ่มาก
น่าจะถึงนะ ใช่ ใช่ครับ
แล้วคืออัตราการประหยัดนี่ถือว่าบอกเลยว่าประทับใจมากถึงแม้ถ้ามองกลับกันอาจจะบอกว่ารถไฟฟ้าก็อาจจะประหยัดกว่านี้ซึ่งใช่แน่นอนตัวเนี้ย
คือมันประหยัดเพราะว่ามันหารต่อกิโลเมตร
ใช่
ต่อพลังงานนั้นประหยัดแต่ถ้าเทียบน้ำมัน per น้ำมันหรือน้ำมันไฮบริดไฮบริดไฮบริดอะไรเงี้ยผมว่าด้วย size body เท่าเนี้ยก็ไม่มีตัวไหนเทียบได้
ก็ตีเป็นภาษาชาวบ้านก็กิโลละ2 บาท2บาท50 2 บาท20อะไรเงี้ย
อืม เพราะว่าจริงๆ ถ้าเทียบใกล้เคียงสุดน่าจะคือ H6 H6
อ่าใช่
คันนั้นอยู่ประมาณ 12-13 โลลิตรขับดีๆ ไม่เกิน 14
ถูก
คันนี้ก็ถือว่าดีดีจัดๆเลยครับ
โหยิ่งถ้าเกิดเป็นพวกไอ้ HRV พวกนั้นนะโหยิ่งโหดเลยนะ
อืม
ประหยัดโหดมาก
ใช่แล้ว
ถือว่าเป็นอะไรที่ประทับใจนะ
ใช่
กับยุครถยุคปัจจุบันสมัยเนี้ย
ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือพี่ฟิลว่าช่วงล่างคันนี้เป็นไงบ้าง
ต้องออกตัวก่อนว่าเป็นคนไม่ได้รู้สึกอะไรมากเพราะงั้นมองว่าช่วงล่างตอนนี้ดีมากอยู่แล้ว
ครับ อืม
คือเป็นคนที่อันนี้พูดตรงๆนะเวลาดูรีวิวรถอะที่เขาบอกแข็งกระด้างกระโดกกระเดกเราไม่รู้ว่าไอ้คำว่าแข็งแล้วมันเวลาขับอย่างเงี้ยแล้วมันจะเป็นอาการยังไง
ครับ จะรู้สึกยังไงครับ
แต่อันเนี้ยเอาว่าคันเนี้ยนุ่ม
อืม
ผู้ใหญ่ชอบมากผู้หลักผู้ใหญ่ชอบมากนั่งรถคันนี้คือนั่งสบายแล้วพอมันไม่เวียนหัวไม่เหวี่ยงไม่กระดกกระดากอะไรเงี้ย
ครับ ก็คือถ้าเป็นผู้ใหญ่โดยส่วนใหญ่ก็คือไม่มีปัญหาคันนี้แน่นอน
นุ่ม โอ้ไม่มีเลยไม่มีเลยผู้ใหญ่ชอบมากแล้วก็เนี่ยอย่างที่ลงคอสะพานลงอะไรเงี้ยดีปกติ
ครับ ไม่ได้เอฟเฟกต์อะไรเท่าไหร่ คือผมรู้สึกว่ามันถ้าถามผมอ่ะมันเป็นเครื่องมันเป็น มันเป็นรถแบบ D segment ได้อะ
อืม
คือช่วงล่างมันนิ่มแล้วก็แต่มันไม่โยน
เออไม่โยนไม่ย้วยนะ
ก็คือผมมองว่าถ้าไม่ได้แบบขับเร็วมากผมว่าค่อนข้างจะ perfect พอสมควรนะครับคือไม่ดูแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยอ่ะ
ใช่ คือนั่งสบายอย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่ครับเบาะใหญ่นั่งสบายด้วย
ส่วนตัว อืม
ต้องถามข้างหลังว่ายังไงโผล่หน้ามาหน่อยครับ
พื้นที่เหลือๆครับ legroom ที่
ข้างหลัง
วางขาทุกอย่างผมสูงเกือบ180ก็เนี่ยเหลือๆ
ที่นั่งก็
ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า
แต่ที่นั่งก็คือนั่งสบายๆไม่มีปัญหาอะไรเลย
สบาย
ใช่
สบายกว่ารถเฟิร์สนั่งข้างหลัง
<laughs> มันแน่นอนอยู่แล้วรถมันราคาครึ่งครึ่ง
แล้วคือต้องยอมรับว่าที่เขาที่ก่อนหน้าที่ก่อนซื้อเขาก็บอกเออ Honda เซ็ตช่วงล่างมาดีเออก็ดีจริงขับเขิบนี่ไม่มีความรู้สึกแบบเออว่ากระโตกกระตากกันนะขับดี
แล้ว ผมว่าคันนี้ขับทางไกลอ่ะไม่เหนื่อย
เออ
ครับขับชิลๆเลยครับอ้ออีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะถามก็คือมีเรื่องอะไรที่ไม่ชอบบ้าง
เรื่องที่ไม่ชอบเนี่ยตั้งแต่ขับมาอย่างแรกเลยไฟหน้าคือไฟหน้าเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ผมคนเดียวนะในคลับในอะไรเงี้ยที่อยู่ใน
อ่าที่
Facebook กลุ่มเขาก็บ่นกันเยอะคือไฟหน้าตัว CRV Gen เนี้ยไม่ค่อยสว่างไม่เขาเรียกว่าไม่ค่อยคมไม่ค่อยหนามันค่อนข้างบางพอสมควร
ครับ อืม ครับ
ถึงแม้ว่าจะติดฟิล์มไม่แบบไม่เข้มมากก็ยังมีบ้างคือเวลาเราไปอยู่ที่ที่มีไฟรอบด้านเยอะๆตัวเนี้ยไฟจะไม่เด่นเลยเหมือนถ้าจะไม่เปิดไฟเลย
ครับ
ถ้าไม่มืดจริงๆแทบจะมองไม่เห็น
ครับ
อันนี้เป็นจุดบอดที่มีปัญหาอยู่พอสมควรมากๆที่แบบไม่ค่อยชอบเลยว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยส่วนเรื่องอื่นที่เคยได้ยินคนอื่นเขาบ่นมาเรื่องเบาะแข็งผมเฉยๆนะผมก็รู้สึกว่าเบาะมันก็เป็นเบาะปกติไม่ได้
คือถามว่ามันนุ่มนุ่มขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้นุ่มขนาดนั้นแต่ถามว่าแข็งไหมถ้าเทียบกับคนที่นั่งรถแรงๆมาบ้างอะผมเฉยๆนะผมว่าโอเคมันกระชับดีใหญ่กระชับ
แย่เลย อืมใช่ แล้วจุดใหญ่ที่เขาบอกก็คือที่ก็ไปจุดหนึ่งที่คนบ่นกันเยอะก็ที่รู้กันคือเรื่อง blind spot นั่นแหละ
ครับ
ตัว blind spot อ่ะด้วยความก็อีกละเราเป็นรถขับรถเก่ามาก่อนอ่ะ
ครับ
คือเราก็ไม่เคยใช้
อ่า
ไม่มีก็ไม่ได้เสียหายแต่ถ้าเกิดถามจากใจลึกให้มันก็สมควรจะมีรถเป็นล้านอ่ะนะ
ครับ ใช่รถคันละ1.6 ล้าน 1.7 ล้าน
เออมันก็ควรจะให้มาตรงจุดนี้อ่ะแต่ว่าอันนี้มันก็ยังเป็นเทคโนโลยีเก่าๆอยู่อันนี้คือจุดที่ไม่ค่อยโอเคแต่ว่าถามว่าใช้ไหมก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะเราก็ไม่ได้ชินตรงจุดนั้นมาก่อนที่เหลือก็ไม่มีอะไรอ้ออีกอย่างหนึ่งที่จุดน่าสังเกตคือตัวจออ่ะเขาทำมาได้ดีมากๆนะสำหรับผมนะคือก่อนหน้าเนี้ยไม่เอาเลยจอเงี้ยมีความรู้สึกว่ารถรุ่นใหม่อ่ะรถสมัยเนี้ยปี2024อ่ะจอมันเล็กไปแล้วขนาดนี้แต่พอถึงเวลาใช้จริงอ่ะจอมันเล็กก็จริงแต่สำหรับผมมันถือว่าคมชัดใช้ได้เลย
ครับผม อ่า อ่าใช่
แล้วข้อดีอย่างหนึ่งที่มาสังเกตตอนนั้นคือตัวการปรับแสงของจอที่ automatic ของมันอ่ะมันปรับแสงได้เนียนตามากไม่เคยมีขับและแยงตาเลยสภาวะแวดล้อม
ครับ ครับ
ambient เป็นยังไงมันจะค่อยๆ dim ไฟปรับไฟให้
ก็คือมีความฉลาด
ใช่ใช่ไม่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะแต่ว่าก็ผมก็ปรับ auto อ่ะแต่ว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีมากๆซึ่งรถก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นรถรุ่นเก่าเนาะเวลาจอมันไฟมันอาจจะมีความแยงตาแต่เนี่ยคือจอดีมากแต่ว่าแค่เล็กแค่นั้นแหละ
ครับ ครับ อ่า ได้ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องที่ไม่
ใช่
ประทับใจเท่าไหร่
อ่าใช่ก็จะมีประมาณนี้
นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกับคันนี้กันครับ มาสรุปนะครับกับเจ้าตัว CRV e:HEV ES ตัวนี้นะครับ ด้วยราคา 1,589,000 บาทครับ ถามว่าในวันนี้มีคู่แข่งอะไรเยอะมากไหมก็ต้องบอกว่าคู่แข่งโดยตรงแล้วมันอาจจะไม่ได้มีซะทีเดียวนะครับ แต่ถ้าพูดถึงความใกล้เคียงกันมันก็จะมีรถจีนอยู่ประมาณ 2-3 รุ่นเนาะก็จะมีเจ้าตัว H6 นะครับที่เป็น eHEV ก็จะเป็นเจ้าตัว Hybrid นะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัว ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเลยเนาะก็จะมี Deepal นะครับ S07 คันนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในคู่แข่งที่มีไซส์ใกล้เคียงกัน ตัวอื่นนะครับ อย่างเช่นเจ้าตัว X-Trail e-Power ก็ไม่ได้เข้ามาขายเนาะในประเทศไทยครับ ไม่งั้นก็ต้องข้ามไปนะครับ เป็น PPV เช่น Fortuner Everest อะไรเงี้ย แต่ผมว่าคนที่ซื้อ Fortuner Everest กับคันนี้มันมีกลุ่มนะครับที่ชัดเจน คู่แข่งมันอาจจะไม่ได้มีให้เราเปรียบเทียบเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าใครต้องการรถ C-SUV ที่ดีกลมมากที่สุดจริงๆอ่ะยังไงก็ต้องซื้อเจ้าตัวคันนี้แหละครับ มันไม่มีทางเป็นอย่างอื่นไปได้ ถามว่ามันสมควรกับการที่ถ้าคุณจะซื้อ C-SUV คันหนึ่งแล้วคันนี้มันคุ้มไหม ผมว่าด้วยความชื่อ Honda ด้วยสเปคระดับนี้ ผมว่ามันคุ้มมากๆนะครับ กับราคา1.6 ล้านอ่ะส่วนรถตอนนี้อยู่น่าจะตีอยู่เกือบแสนบาทนะครับ แล้วแต่ออปชั่นในการผ่อนเอยออปชั่นของแถมเอยนะครับอะไรพวกนี้ก็ลองไปพูดคุยนะครับ สอบถามกันดูได้ผมมองว่าเป็นหนึ่งในคันที่โอเคสมรรถนะแรงเพียงพอนะครับรถครอบครัวนั่งสบายเก็บของได้เยอะ ถ้าใครอยากได้7ที่นั่งต้องไปตัวเทอร์โบซึ่งเปลืองน้ำมันมากๆ คันนี้ eHEV ติการันตีได้เลยครับว่า 15 โลลิตร ถ้าไม่ได้ขับตีนผีนะครับ ยังไงก็ได้อย่างแน่นอนครับ ลองไปดูกันได้นะครับ กับเจ้าตัว CRV e:HEV คันนี้ครับ อื่นๆ ไม่รู้จะพูดถึงอะไรแล้วเนาะปูนเนาะใครมีคำถามอะไรเดี๋ยวก็ผมจะถามเจ้าของรถให้นะครับ แล้วผมมาตอบให้ ประมาณนี้ครับ ก็ฝากกันไปด้วยกับเจ้าตัว CRV e:HEV คันนี้ แล้วก็ฝากติดตามเรานะครับช่อง The Peak แล้วก็เจ้าของรถนะครับพี่ฟิวเที่ยวเราที่อีกด้วยนะครับ ยังไงก็ประมาณนี้ครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ผมด้วยส่วนวันนี้ผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ